วันนี้จะมาตำน้ำพริกนะคะ นี่ ปลาแห้งเราจะนำมาจี่หรือว่ามาคั่วก่อน แล้วก็ อันนี้นะคะพริกก็นำมาเผาให้สุกแล้วเดี๋ยวเรามาตำนะคะ
เทียนพวกนี้อะไรอ่ะ ตะไคร้หอมจุดอ่อนอีกอย่างของฉันคือยุง มันเยอะเมื่อเราอยู่คนเดียวในกระท่อมเปิดกลางป่า
เราต้องตำนะคะปลาร้าปลาแห้งให้มัน ละเอียดก่อนนะคะ หรือถ้าใครมีเครื่องปั่นอาจจะใช้เครื่องปั่นก็ได้นะ แต่ <coughs> นะคะความหอมอาจจะสู้ตำไม่ได้ ถ้าเราตำเราจะได้ นะคะ มันจะหอมกว่านะ เสร็จแล้วก็กระเทียมนะคะ ถ้าไม่จี่ก่อนก็อาจจะใส่กระเทียมธรรมดาเลยก็ได้นะคะ ใส่ลงไป ก็พริกนะคะ พอปลาละเอียดแล้วเราก็นำพริกใส่ลงไปนะคะ ใส่พริกแล้วก็ใส่กระเทียมพร้อมกันเลย นะคะ เนี่ยได้แล้วนะคะ เนี่ยถ้าพริกละเอียดก็คือได้แล้ว แล้วเวลาจะทานก็แค่ผสมน้ำแค่นั้นเองค่ะ น้ำพริกของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือที่ตักออกมาจากครกใหม่ๆใครจะกินแบบนี้ก็ได้ หรือว่าเอาเก็บไว้กินนานๆก็ได้นะคะ เสร็จแล้วถ้าจะกินเราก็นะคะ เติมน้ำร้อนหรือน้ำธรรมดาลงไปนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็อาจจะเติมน้ำปลาหรือเกลือนะคะ ถ้ารสชาติมันอันนี้ไปนะคะ มันจืดไปเนาะ แล้วก็อาจจะเติมผงชูรสนิดนึงนะคะ เพื่อความแซ่บนัว แล้วก็นี่นะคะ อีกสูตรหนึ่งก็คือ ใส่มะกอกนะคะ นี่นะคะมะกอกตัวนี้ จะเปรี้ยวๆนะคะ นี่แล้วก็นะคะ ก็นวดนวดมะกอกแล้วก็เนี่ยค่ะบีบแล้วก็ใส่เนื้อมะกอกผสมลงไปนะคะ อร่อยมากๆเลย แล้วก็กินกับ ผักกาดจอนะจ๊ะ อร่อยหรือว่ากินกับผักนึ่งก็ได้นะคะ แต่ถ้าจะอร่อยคู่กันก็คือกินกับผักกาดจอค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ ก็ลองไปทำดูนะคะ แบบง่ายๆเลยค่ะ น้ำพริกทำง่ายมากๆเลย น้ำพริกปลาร้ามะกอกนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ